บูมฉันไม่ได้หิวใช่ไหม
หิวแหละดูออก
อุ๊ยอย่าแกล้งฉันสิ <laughs> ดองซีอิ๊วเขาอร่อยอ่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะเจ๊ต๊อกแต๊กมาอยู่ที่พัทยาเหนือค่ะ เรานะคะจะพามากินร้านร้านหนึ่งค่ะ เป็นแนวคาเฟ่ทุกคนค่ะไม่ได้มีแค่แบบคาเฟ่อย่างเดียวนะคะ มีทั้งแบบชากาแฟอาหารอีสาน แล้วก็มีแนวจิ้มจุ่มมีอาหารแบบมากมายหลายเมนูเลยค่ะทุกคน นั่นคือร้านไอดินกลิ่นน้ำค่ะ อยู่ที่ซอยสุขสมบูรณ์8ค่ะทุกคนค่ะนะคะ โซนหนองเกตใหญ่ค่ะ ย้ำนะคะ พัทยาเหนือจ้า อาหารเราเตรียมไว้รอแล้วค่ะ เราไปกินกันเลยค่ะ เล่นค่ะเล่นค่ะ พี่น้องค่ะตอนนี้อาหารกับว้าวมาแล้วเด้อจ้า มือนี่ทั้งถ่ายคลิปทั้งตื่นเต้นโอ๊ยนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอาหารแนวคาเฟ่แล้วก็อาหารอีสานนะคะมากมายเพราะว่าจะเป็นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเมี่ยงปลาทับทิมปีกไก่ทอด อันนี้เป็นยำกุ้งค่ะขายดียำแซลมอนนะคะแซลมอนดองซีอิ๊วอร่อยมากบูมกุ้งดองค่ะ ส้มตำบักหุ่งพี่น้องค่ะหลังจากนั้นก็จะมีจิ้มจุ่มด้วยพี่น้องขานะคะจิ้มจุ่มเนาะ ไข่ตุ๋นพี่น้องขาตั้งแต่บนท่านยุบจนยุบค่ะพุงปลาช่อนนะคะพี่น้องขา เริ่มกินกันเลยค่ะหิว รสทุกคนขามันจะแบบ
เฮ้ยหอมอ่ะ
หอม
กลิ่นมาถึงนี่เลย
เธอหิวใช่ไหมเธออย่าว่าแต่ฉัน พี่น้องขาไข่ตุ๋นไม่นุ่งยังไงแต่ว่ากับไปทางไหนก็ต้องสั่งนะบุ๋มเนาะ เพราะว่าชอบกินอยู่แล้วอ่ะ อันนี้กินไปหลายอันแล้วมั้งคะนะ มันคืออันเนี้ย แก
กินกับสาหร่าย
กินกับสาหร่าย
เข้ากันดีเลยล่ะ
บูม อร่อย ขอใส่มือด้วยพี่น้อง มังหันแอบกินไป 2-3 ตัวแล้วค่ะ แกอร่อยอ่ะ อันนี้จะเป็นยำนะ
ยำใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่กุ้ง มีไหลบัวด้วยนะ พี่น้องขาราคาแบบกันเองเรียบบัวแพง
นะ
มีความนัว บูมฉันไม่ได้หิวใช่ไหม
หิวแหละดูออก
อุ๊ยอย่าแกล้งฉันสิ <laughs> มีกลิ่นไหลบัวแล้วก็มีหอมแดง ดองซีอิ๊วเขาอร่อยอ่ะ
รีวิวปลาหน่อยมา
เป็นคนชอบกินปลาอยู่แล้วมันกรอบนะคุณทุกคนขา
ดูใกล้ๆหน่อย
ใส่ซีฟู้ดก่อนกับน้ำจิ้มถั่วก่อน
โอเค
อันนี้คือพุงปลาช่อนนะคะ บูม นึกถึงอยู่บ้านเลยอะแก เวลามีงานอะ แก้มเหล้า แต่กล้องก็จะตกน้ำนะคะเดี๋ยวมีมุมตะกล้องตกน้ำ
ไม่มีหรอก
พี่น้องขาหลังจากเข้าซิมี่แบบว่า จิ้มจุ่มยูเดอร์นี่เด้อบูมเปิดก่อนจิ้มจุ่มรวมทุกอย่างค่ะ จะบอกว่าขายดีเมนูนี้ พอแล้ว เนิบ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 ทุกคนขาน้ำจิ้มอ่ะ คือเลิศมาก ฉันรู้ว่าเธอชอบสามชั้น
รู้อีก
อร่อยตัวเอง อุ้ยไม่เคยกินคำใหญ่อะแกปกติก็จะกินคำน้อยๆ จะมีอาหารขนมหวานนะคะ ก็คือกาแฟส้มพี่น้องขา อันนี้ก็จะเป็นขายดีกาแฟส้ม อันนี้จะเป็นกาแฟมะพร้าว เค้กมะพร้าวขายดีมาก ที่นี่เค้กทำเองบูม ลูกสาวพี่จ๋าทำเอง น้องแพม
แต่ช้าๆนะ โอเค
สองชิ้นนี้คือขายดีสุด อุ้ย ได้เนื้อมันแบบนิ่มอ่ะ
อืม
อร่อย เนื้อเค้กอะมันนิ่ม ขออีกคำหนึ่งก็พอ อยากให้ทุกคนได้กิน พี่น้องค่ะ ราคาเมนูอาหารงงมากๆเลยพี่น้องค่ะ เริ่มต้นกันที่70 บาทพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ประเภทส้มตำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้วก็จะบ่ผิดหวังเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะเมนูยำต่างๆนะคะ จะบอกให้เด้อยำแซลมอนกับอันนี้แซ่บราคากันเองพี่น้อง ราคาบ่แพงเลยอ่ะพี่น้องค่ะ เมนูอาหารกับบักหลายอย่างหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้คือเมนูคาเฟ่เด้อพี่น้องค่ะไผผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ พัทยาเหนือนะคะ เดี๋ยวที่อยู่กับสิขึ้นให้ข้างล่างนะคะ พี่น้องค่ะจังใดจังใดแล้วนะคะใครเขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กด subscribe ไหมค่ะสลวนแห้งมือนี้พี่น้องค่ะ ตกใจ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของร้านเพิ่นก่อนนะคะ พี่จ๋าเองนะคะ เป็นพี่ของหนูเองนับถือกันนะคะ พี่น้องค่ะ ไปกันเลยจ้า พี่น้องค่ะมันเขาก็มาอยู่กับเจ้าของร้านนะคะพี่น้องค่ะสาวอีสานพอกันพี่จ๋าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ยคิดฮอดผ่านมาแถวนี้ก็เลยแวะมากินดีใจน้ำเอื่อยน้ำนง
คิดถึงที่สุดค่ะ
เป็นจังไดพี่น้องบอกภาษาไทยดีกว่าแล้วแบบ FC เสียงงงอีก เป็นยังไงบ้างพี่จ๋าช่วงนี้ทำธุรกิจพี่น้องค่ะ
เรื่อยๆค่ะยังไม่แบบเยอะแยะเหมือนแต่ก่อนไม่เฟื่องฟูเหมือนแต่ก่อนแต่ว่าเราก็ต้องคือทำยังไงก็ได้ให้อยู่ตัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาให้ดีที่สุดอะค่ะประคองให้ดีที่สุดนะคะตอนนี้ที่ร้านของจ๋านะคะจะเป็นคาเฟอย่างงี้ก็จริงแต่จ๋าเน้นอาหารอีสานบ้านเราเลยแม่ส้มตำ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ส้มตำยำอืม
ยำ เมี่ยงเป็นอะไรที่จ๋าชอบทานมากนะคะเมี่ยงผักสดจิ้มจุ่มที่นี่จะเฟื่องฟูมากจานใหญ่มาก
เออ ใช่ จะบอกว่าอาละอาหล่ำมากพี่น้องค่ะ
ใช่ค่ะกลัวลูกค้าไม่อิ่มค่ะ
แล้วก็มีพวกเค้กเนาะเค้กทำเอง
ใช่ค่ะเค้กมะพร้าวของเรานะคะที่นี่อร่อยมากโต๊ะเค้กส้ม
จริง จริงๆจะบอกว่าเอออร่อยมะพร้าวอะเป็นคนที่ชอบกินพี่จ๋าเพราะว่าใช่
ที่นี่เค้กเข้มข้นมากค่ะ
ใช่แล้วมันจะมีความหวานความหนึบอะเออ
ราคาไม่แพงค่ะ
และใช่ ร้านของเราตั้งอยู่ตรงไหนพี่จ๋าของเรา
ร้านของจ๋าอยู่แถวโซนหนองเกตใหญ่นะคะถ้าเทียบกับสุขุมวิทจะอยู่ในโซนพัทยาเหนือค่ะ
อืม ค่ะ
จะอยู่หนองเกตใหญ่สุขสมบูรณ์ 8ค่ะที่จอดรถกว้างมากค่ะเป็นสนามฟุตบอลเลย
อื ม เรามีกี่โต๊ะพี่จ๋ารองรับลูกค้า
ที่นี่ตอนนี้นะคะจะมี12โต๊ะค่ะ
ตอนนี้ 12โต๊ะแต่มาก็คือถ้าเสาร์อาทิตย์อาจจะแบบรอนิดนึงแต่ไม่นาน
รอนิดหนึ่งรอนิดหนึ่งค่ะไม่นานค่ะไม่นาน
แต่ไม่นานแต่ไม่นานเพราะว่าเร็วๆนี้กำลังจะปรับพื้นที่อีกข้างหลังอีกประมาณสัก 30 โต๊ะค่ะเอ
ใช่ๆจ๋าจะขยาย ใช่
อ
จะขยายร้านนะคะจะขยายออกไปข้าง
<chuckles> ร้านทุกร้านอยู่ได้คือคุณภาพสินค้าและก็ราคาสิน่ค้าเนาะ
ๆใช ใช่ค่ะสด
ในยุคแบบนี้
สะอาดราคาไม่แพง
อืม ค่ะ
ลูกค้ามาทานก็คืออิ่มพุงกางเลยเดินออกไปไม่ต้องซีเรียสเรื่องราคาอาหารค่ะแล้วก็นั่งสบายๆบรรยากาศของเราคือชิลมากจะมีปลาปลาก็ปลาบ้านๆเรานี่แหละค่ะปลาทับทิมปลา
อืม อืม ใช่ เย็น เปิด อืม
ดุกปลาสอด
จับมาทำทอดไหมพี่จ๋าไม่
ไม่ เราเลี้ยงเอาไว้ใครจะไปกล้าทำน้องเนาะ <laughs> ที่ร้านจะไม่มีวันหยุดนะคะจะเปิดบริการทุกวันค่ะ
เออใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อืม อืม
ที่ร้านจะเปิด 11 โมงเช้าปิด 3 ทุ่มค่ะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าลูกค้าแบบกำลังชิลๆอะไรเงี้ยจะมีเด็กคอยมีน้องๆเขาคอยดูแลค่ะ
อ่านั่ง อ๋อนั่งต่อได้
นั่งต่อได้ค่ะไม่ต้องห่วงเลย
นั่งต่อได้ เรามีบริการส่งไหมคะพี่จ๋าช่วงนี้
ของจ๋ามีใน LINE MAN นะคะ
ในไลน์แมน
แล้วก็ถ้าบางทีลูกค้าละแวกแถวนี้จ๋าจะให้ลูกน้องของจ๋านี่แหละค่ะ
ค่ะ
น้องๆไปส่งให้ที่บ้านค่ะ
ได้แล้วก็
ไม่ต้องออกมาทาน
สามารถติดตามได้ในเพจนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
เบอร์โทรนะคะในที่เราจะขึ้นให้ข้างล่างนะคะพี่จ๋า
ใช่แล้วค่ะ
ยังไงก็สู้ๆนะพี่จ๋าเป็นกำลังใจให้นะคะ
สู้ๆค่ะทุกคนก็สู้ๆเหมือนกันนะคะ
อาหารอร่อยอย่าลืมนะคะไอดินกลิ่นน้ำพัทยาเหนือค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่จ๋านะคะแล้วก็พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ละเล็ดค่ะ
พบคนหิวละหนึ่งยังไม่ได้ถ่ายรายการแต่แอบกินก่อน
<laughs> มึงลีลาอยู่หันล่ะ
ยังไม่ได้เปิดรายการกินก่อนละฮะ
พี่น้องมันลีลาอยู่หันมันไม่พาจะกลัวข่อยหิว